ท่ามกลางการจับตามองถึงการสืบทอดอำนาจในการเมืองไทยผ่านสายสัมพันธ์ในตระกูลการเมืองทรงอิทธิพลหลายตระกูล การเมืองในหลายประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็อยู่ในวังวนของการสืบทอดอำนาจจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้หยิบตัวอย่างบางส่วนมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน อย่างกัมพูชาเป็นตัวอย่างชัดเจนของการสืบทอดอำนาจในครม.ที่เรียกว่ารุ่นผลิใบครับ สะท้อนได้จากการส่งไม้ต่อในตระกูลฮุนและตระกูลเตียนะครับ อย่างตระกูลฮุน ฮุนเซนก็ส่งต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ฮุนมาเน็ตและเตียบันก็ส่งต่อตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมให้เตียเสหาด้วยครับ ตระกูลการเมืองในฟิลิปปินส์หลายตระกูลทั้งอากิโน มาโกส และดูเตอร์เต้ก็ล้วนปูทางส่งต่ออำนาจจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกด้วยนะครับ อย่างคู่แรกก็คือคอราซอน อากิโน ผู้นำหญิงคนแรกของฟิลิปปินส์ที่ครองเก้าอี้เมื่อปี 1986 ถึงปี 1992 ส่งต่อให้ลูกชายนะครับก็คือเบนิโน อากิโน ลูกชายครองเก้าอี้ปี 2010 ถึงปี 2016 เฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์หรือบองบอง และซาร่า ดูเตอร์เต้ก็สืบเชื้อสายจากประธานาธิบดีที่ทรงอิทธิพลแห่งยุค2คนก็คือเฟอร์ดินานด์ มาโกส และ โรดิโก ดูเตอร์เต้ด้วยครับ ส่วนตระกูลลีถือเป็นตระกูลการเมืองที่ทรงอิทธิพลในสิงคโปร์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นจากลีกวนยูนายกรัฐมนตรีคนที่1มาสู่ลูกชายก็คือลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีคนที่3นะครับไปดูกันต่อที่อินโดนีเซียครับเมกาวาตี สุกาโนปุตรี ประธานาธิบดีคนที่ 5 ของอินโดนีเซีย ก็เป็นลูกสาวของสุกาโนประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซียด้วยนะครับส่วนตระกูลของโจโควีกำลังเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ในการปูทางให้ลูกชายก้าวสู่การเมืองในระดับชาติครับ สำหรับกีบราน ราคาบูมิง ราคาคู่หูของปราโบโว ซูเบียนโตก็คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เตรียมนั่งเก้าอี้รองประธานาธิบดีในวัยเพียง 36 ปีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมการส่งลูกชายลงสมัครตำแหน่งรองประธานาธิบดีในวัยไม่ถึง 40 มันเป็นบทพิสูจน์ถึงอิทธิพลของโจโควีเหนือศาลรัฐธรรมนูญอินโดนีเซียได้เป็นอย่างดีครับขณะที่เหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเมื่อเดือนที่แล้วก็คือรัฐสภาอินโดนีเซียพยายามผลักดันการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของผู้สมัครในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ท่ามกลางการจับตามองถึงความพยายามในการเอื้อประโยชน์ให้ลูกชายคนสุดท้องวัยเพียง 29 ปีลงชิงตำแหน่งรองผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาครับ ความพยายามผลักดันปรับแก้กฎหมายการเลือกตั้งในครั้งนั้นก็นำไปสู่การประท้วงในกรุงจาการ์ตาและหลายเมืองทั่วประเทศนะครับ ความวุ่นวายทางการเมืองทำให้รัฐสภาอินโดนีเซียยอมถอยไม่ปรับแก้กฎหมายฉบับนี้ครับ
Saat ini demokrasi di Indonesia itu sudah carut marut, sudah tidak karuan karena begitu banyak campur tangan dari Joko Widodo dalam hal kepemerintahan Republik Indonesia kali ini. Terima kasih.
อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นายกสมาคมภูมิภาคศึกษามองการสร้างตระกูลทางการเมืองต่อกลไกระบอบประชาธิปไตย
ถ้าตระกูลการเมืองไหนมีสไตล์การใช้อำนาจที่รุนแรงนะครับ เช่น การสังหารนะครับ หรือการข่มขู่หัวคะแนนในช่วงฤดูการเลือกตั้ง หรือมีประวัติในเรื่องของจริยธรรม หรือการทุจริตคอร์รัปชัน เวลาเราเอา ประชาธิปไตยเข้าไปวางกับเรื่อง good governance เรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย มันก็จะตกร่องติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกัน เช่นเรื่องของระบอบฮุนเซนที่ครองอำนาจนำในการเมืองกัมพูชามานาน กัมพูชามีการเลือกตั้งใช่ไหมครับมีสถาบันแบบประชาธิปไตยมีรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ย แต่ฮุนเซนรวบอำนาจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะ nature แบบนี้เวลาส่งมาถึงฮุนมาเนตแล้วฮุนเซนก็ยังไม่ถอยฉาก ออกจากการเมืองไปเต็มๆ มันก็ทำให้กระทบต่อเส้นทางพัฒนาประชาธิปไตยในกัมพูชาด้วยเหมือนกัน ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันก็ได้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับ ไม่สามารถหาความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลได้ชัดเจนนะครับ เรายกตัวอย่างเช่น การที่มีวงตระกูลเนี่ยเข้ามาครองอำนาจ แต่ทุกครั้งที่เขาจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยเขาก็ผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมครับ แล้ว ในสังคมไม่ว่าจะเป็นรัฐกำลังพัฒนาหรือรัฐที่พัฒนาแล้ว มันจะมีวงตระกูลนะครับเข้าไปมีบทบาทอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นชนชั้นนำเขาควบคุมทรัพยากรได้ ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยเนี่ยจะมีวงตระกูลนะครับ เข้าไปมีบทบาท ก็ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างเช่นตระกูลบุชอย่างเงี้ย ก็มีบุชผู้พ่อกับบุชผู้ลูกก็ส่งต่ออำนาจเหมือนกัน แต่ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง แต่มันยังเป็นประชาธิปไตย